สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับครีมในช่อง Creamy Channel ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ให้อ่ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะจั่งใดก็ขอขอบคุณให้แบบติดตามกันอ่าให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้ก็คือจะมีจะมากินบักม่วงน้ำปลาหวานค่ะ แล้วก็กะปิหวาน อันนี้จะเป็นกะปิหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาหวาน สีสันเข้มรสจัดจ้านค่ะ นี่เป็นมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมากิน เดี๋ยวเราลองเบิ่งทั้งสองอย่างเลยนะคะ ว่าอันใดจะแซ่บกว่ากัน เดี๋ยวเราลองเบิ่งกะปิหวานกับน้ำปลาหวาน ช่วงนี้เป็นหน้ามะม่วงนะคะ มะม่วงก็จะแบบหลายแรงค่ะ ช่วงนี้ทั้งบักม่วงสุก ทั้งบักม่วงมัน ทั้งบักม่วงเปรี้ยวนะคะ หลายแรง เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน กินเป็นน้ำปลาหวานแทนมื้อนี้ มาซิมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง กินนำกันค่ะ โอ้ย น้ำลายแตกค่ะ จะแซ่บแท้อืมแซ่บค่ะ มึงนะ รสชาติ อืมแซ่บแซ่บค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เฮ็ดเองเผ็ดเองค่ะ พี่น้อง เอาหอมแดงพร้อมหอมแดงอืมกะปิหวานกะปิหวานมานี่ค่ะ มาเด้ออืมแซ่บแล้ว เอาไหน กะปิหวานนะ โอ้โห เข้มข้นมากเลยอะมื้อนี้มีเพื่อนสาว มาหานะคะมื้อนี้อืมแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง ว่างบ่ว่างถ้วยเลยบัดนี้มึงแน่ ทั้งพริกทั้งหอม โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มันก็อร่อย แต่อันนี้ก็จะเข้มข้นกว่าเนาะอืมเพราะมันจะแห้งๆแล้วอันเนี้ย อร่อยใช่ไหมกะปิหวาน
ค่ะ
พอดีพี่สาวเพิ่นส่งกะปิมาให้นะคะ ก็เลยเห็นก็เลยว่าเอ๊ะ อยากกินบักม่วงน้ำปลาหวานกินผู้เดียวก็บ่แซ่บพี่น้องก็เลยชวนหมู่มากินนำ โอ้ย เผ็ด เขาเจ้าเฮ็ดกะปิขาย เขาเจ้าเลยว่า ลองเอาไปกินเบิ่งแหน่ของพี่แซ่บเด้ของพี่บ่คือผู้อื่นเพิ่นว่าแซ่บอีหลีสมคำเพิ่นว่าอยู่ค่ะกะปิเพิ่นหอม เครื่องเราเยอะมาก
ใช่
อืม ครั้งหน้าเราต้องใส่น้ำตาลแบบเป็นโลเลย อันนี้เราใส่ครึ่งโลนะ
อืม
อืมอู้แต่แต่พี่น้องหอมแดง
อันนี้สด
อืม
อันนี้เคี่ยว
เคี่ยวเคี่ยวไปกะปิเป็นกะปิหวานแล้วเนี่ย หมู่บอกว่าอันกะปิหวานค่ะแซ่บ มันเข้มข้นว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องสีมันจะข้นเข้มข้นนัวๆใส่กันนะคะ อืม
กรอบยันกะโหลกเลย
<laughs> ขึ้นยันกกหูอะ
ของเขากรอบจริง
แซ่บหลายพี่น้อง มึงนะ นี่นะโอ้ย นั่งถนัดเปล่าดึงเข้าไปก่อนนะ หมู่เพิ่นบ่ยอมออกกล้องนำ
หน้าศพค่ะหน้าศพ
<laughs> ก็หน้าสดเหมือนกันแหละ ตั้งแต่หยุดงานมาก็ไม่ได้แต่งหน้าเหมือนกัน เราสวยแบบธรรมชาติ นะพี่น้อง โอ้ย อยากให้มากินนำกัน กินอยู่สองคนนี่แซ่บหลาย อืม ครับ กินผู้เดียวก็บ่แซ่บเด้ ต้องหาหมู่มากินนำ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม ขอบคุณค่ะ แซ่บเนาะ
แซ่บมาก
โอ้ย มึงไง เนาะ แล้วเราจะผอมได้ยังไงเนาะ
อืมมาอ้วน
เออ
มะม่วงไม่อ้วน
ใช่ไหม
อืม
แน่ใจ
แต่น้ำปลาหวานเขาไม่นับ
อืม มีทั้งพริกแห้งพริกสดพี่น้อง นะ ตอนซ่อน แซ่บหลาย เผ็ด
กุ้งแห้ง
เออ เราไม่มีกุ้งแห้งอะ
ได้กุ้งแห้งนะอือหือ
ทอด
แต่แม่การะเกดเขาใช้อะไรนะปลาแห้งแทนนะ
ปลาแห้ง อืม เฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องมีหยังก็เอาใส่ บ่มีเราก็บ่ใส่นะ แต่ก็แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี บ่มีกุ้งแห้งขาดแต่กุ้งแห้งแม่
มะม่วงเบรกแตก
อืม <laughs> มะม่วงเบรกแตก
หยุดบ่ได้
อันนี้มันเคี่ยวเนาะ มันเข้มข้นกว่า
อันนี้ก็ใส่กะปิมา
ไม่ได้ใส่ เพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบสูตรน้ำปลาหวาน อันนี้มันเป็นกะปิหวานนะ เผ็ดพี่น้อง ทั้งกินทั้งเผ็ด มากินนำกันเด้อค่ะ แม่กินสองคนแต่ลิโตนครับ แซ่บหลาย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามให้นำเด้อค่ะ อย่าลืมช่อง Creamy Channel จั่งใดก็ฝากติดตามอยู่นำกันไปด้นๆนะคะ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย